มารีวิวมา
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องอิงฟ้าจะมารีวิว สาธิตการแต่งหน้าให้คุณแม่นะคะ เริ่มจากตรงไหนก่อนดีคะ ทารูจมูกให้คุณแม่แล้วค่ะ <laughs> โอ้ โอ้ จมูกแดงสวยจังเลย <laughs> อ่ะ เทรนใหม่นะคะ เทรนใหม่จมูกต้องแดงนะคะ <laughs> ไฮไลท์ดั้งค่ะ ไฮไลท์ดั้ง ดั้งจะเป็นสีชมพูค่ะ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ แต่ต่อไปทาสีอะไรอีก
ทาสีเขียว
สีเขียว ทาตรงไหนคะ
ทาตรง
โอ้
หน้าหางนี้ค่ะ
ทาให้แม่เลย หน้าผากต้องวาว
ทาสี
วิบวับวิบวับเป็นสีเขียวนะคะ
ใช่ค่ะ น่าจะฮอน่าอิงฟ้าป่าแหมมา
วาดเลยลูก
ในช่องกระจกเหรอ
ช่างแล้ว มาเลย มาแต่งเลย
แม่ช่องกระจก
ช่างแล้ว
ช่อง
สวยแล้วลูก สวยแล้ว
还是到我怎么说？还是到怎么了？还จมูก จมูกเป็นสีชมพูแล้ว
เสร็จหรือยัง แต่งหน้าใหม่เสร็จหรือยัง
มาสิ
อาจารย์มาแต่งกัน